สวัสดีครับ <coughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับสำหรับคลิปนี้ครับ มาชมแนวทางการป้องกันแมลงโรคลำปีสกินนะครับนี่ ก็กำลังจะฉีดพ่นยา กำจัดแมลงนะครับ นี่ครับแนวทางก็กางมุ้งครับ กางมุ้งป้องกันแมลงแล้วก็ ฉีด ป้องกันแมลงอยู่ในคอกครับ ป้องกันแมลงให้ดีที่สุดครับทางที่ดีที่สุดก็คือการฉีด วัคซีนนะครับ ต้องช่วยกัน ดูแลรักษาเรื่อง แมลงนะครับเป็นแมลงดูดเลือด แนะนำให้เอาวัวควายออกก่อนนะครับเพราะว่าควันเยอะครับเครื่องมันใหญ่ นี่ครับควันโขมงมากครับ ต้องป้องกันด้วยตัวเองนะครับ ป้องกันหาแนวทางซื้อเครื่องพ่นยุงมา ดูแลรักษาความสะอาดคอกให้ดีแล้วก็ กำจัดแมลงพวกนำพาหะโรคครับเชื้อโรค ติดเชื้อไวรัสที่ติดต่อกันง่ายนะครับ โอ้ ก่อนขโมงครับ นี่ครับ โอ้แป๊บเดียวครับ ก็ฝาก ช่วงนี้ครับยังไม่ได้ถ่ายคลิปลงนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆติดตาม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยนะครับมันโรคระบาดขึ้นผมก็ยังไม่ได้ถ่ายอะไรนะครับ งดออกงานแล้วก็งดออกพื้นที่ต่างๆนะครับ เพื่อป้องกัน ยับยั้งพวกโรคระบาด นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ